สวัสดีค่ะ พบกับพี่แนทเช่นเคยค่ะกับช่วง Daily English ใครๆก็พูดได้ค่ะ มาที่งาน Doraemon Comic World ทั้งทีนะคะ นอกจากจะมีโซนต่างๆ ให้ได้ถ่ายรูปกันแล้วนะคะ ยังมีโซนขายของที่ระลึกอีกด้วยค่ะ ที่นี่ก็มีหลายอย่างด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น watch ก็คือนาฬิกาข้อมือนะคะ pillow ก็คือหมอนนะคะ หรือจะเป็น stationery ซึ่งแปลว่าเครื่องเขียนค่ะ แล้วก็จะมี clothes ด้วยนะคะ ก็คือเสื้อผ้านั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็คือของที่ระลึกค่ะ ซึ่งของที่ระลึกนะคะ ภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า souvenirs souvenirs แปลว่าของที่ระลึกนั่นเองค่ะ ซึ่งในหลาย ๆ ครั้งนะคะเราเวลาเราดูของเราก็สงสัยกันใช่ไหมคะว่าของแต่ละชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งถ้าจะถามว่าของชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่จำได้ไหมคะว่าพี่นัทเคยพูดว่าอะไร พี่นัทเคยสอนคำว่า how much is it How much is it แปลว่าของชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ส่วนบางชิ้นนะคะก็จะมีหลายสีด้วยกันใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่นนี้เลยค่ะ นี่ก็เป็นนาฬิกาข้อมือสำหรับเด็กนะคะ ซึ่งบางทีเราอยากจะรู้ว่าของชิ้นนี้มีสีอื่นหรือไม่นะคะ ซึ่งเราสามารถถามได้ว่า Do you have this in a different color? Do you have this in a different color? ซึ่งแปลว่าของชิ้นนี้มีสีอื่นหรือไม่นั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าโดราเอมอนไม่ได้มีแค่สีฟ้าอย่างเดียวนะคะ มีสีแดงด้วยนะคะ นี่เลยสีแดงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสีดำด้วยนะคะสำหรับใครที่ไม่ค่อยชอบสีสันสักเท่าไหร่ นี่น่ารักมากๆเลยยังไงก็มาที่งานนี้นะคะ ยังไงก็ลองมาเลือกกันดูนะคะ งานนี้นะคะก็จัดขึ้นที่ชั้น สี่ Central Westgate นะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ มกราคมปี ห้าเก้า เลยทีเดียวยังไงมากันให้ได้นะคะ รับรองว่ามีความสุขเหมือนพี่แนทแน่นอนค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือ Daily English ใครๆก็พูดได้ประจำวันนี้ค่ะ ติดตามได้ทุกวันในรายการห้องข่าวเยาวชน หรือจะดูย้อนหลังผ่าน youtube dot com search คำว่า Daily English ใครๆก็พูดได้ก็เจอทันทีค่ะสำหรับวันนี้พี่แนทลาไปก่อน สวัสดีค่ะ